เพราะเหตุใดจึงมีการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญา ม.112 ครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องพูดถึงตัวประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก่อนนะครับว่าบัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี โดยลักษณะสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คือ เปิดโอกาสให้บุคคลใดก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ ประกอบกับอัตราโทษที่ค่อนข้างจะสูง และมีการกำหนดโทษขั้นต่ำส่งผลให้ศาลเนี่ยมีดุลยพินิจในการลงโทษเนี่ยจำกัด เพราะไม่สามารถลงโทษต่ำกว่า 3 ปีได้เลย แม้ในกรณีที่เห็นว่าการกระทำนั้นเนี่ยไม่ได้มีความร้ายแรงมากก็ตามนะครับ ปัญหาสำคัญที่นำไปสู่การเสนอแก้ไขมาตรา 112 คือ ตัวปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะการเปิดช่องให้ใครก็สามารถร้องทุกข์ได้ทำให้บางกรณีเนี่ยกฎหมายถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือใช้กลั่นแกล้งฝ่ายที่เห็นต่าง นอกจากนี้ถ้อยคำในกฎหมายเช่น ดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายยังมีลักษณะคลุมเครือ เปิดโอกาสให้มีการตีความอย่างกว้างขวาง จนอาจทำให้การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต หรือการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงวิชาการและประวัติศาสตร์ อาจถูกมองว่าเป็นความผิดทางอาญาได้ครับ เรามีตัวอย่างที่จะสะท้อนปัญหานี้ได้อย่างชัดเจนก็คือ คดีของบิ๊กเกียรติชัย ซึ่งเป็นกรณีการปราศัยวิจารณ์รัชกาลที่ 7 ซึ่งเป็นอดีตพระมหากษัตริย์ แต่ศาลยังคงพิพากษาลงโทษตามมาตรา 112 ทั้งที่บทบัญญัติของกฎหมายไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าคำว่าพระมหากษัตริย์ หมายถึงเฉพาะพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์อยู่ในปัจจุบัน หรือรวมถึงอดีตพระมหากษัตริย์ด้วย กรณีดังกล่าวจึงสะท้อนให้เห็นว่าการตีความของกฎหมายที่กว้างเนี่ยอาจนำไปสู่การจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการศึกษาวิพากษ์วิจารณ์ประวัติศาสตร์ได้ครับ
ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขมาตรา 112
พวกผมเห็นด้วยนะครับ
ถ้าเห็นด้วยหากต้องการแก้ไขควรปรับปรุงแก้ไขในประเด็นใดบ้าง และควรแก้ไขอย่างไร
ในมุมของพวกผมนะครับ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยในลักษณะของการปรับปรุง ไม่ใช่การยกเลิกหรือทำลายกฎหมาย ควรที่จะมีการปรับลดอัตราโทษลง ยกเลิกโทษขั้นต่ำกำหนดขอบเขตความผิดให้ชัดเจนมากขึ้น และจำกัดสิทธิในการร้องทุกข์เพื่อป้องกันการใช้กฎหมายโดยไม่สุจริต ทั้งนี้ก็เพื่อให้กฎหมายเนี่ยสามารถคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ควบคู่กับการรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในการแสดงความคิดเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ไปพร้อมๆกันครับ
ประเทศไทยยังมีเหตุผลและความจำเป็นในการมีวุฒิสภาอยู่หรือไม่
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นครับ
จำเป็นค่ะ จำเป็นค่ะ
จำเป็นค่ะ จำเป็นค่ะ จำเป็นค่ะ
จากที่พวกผมได้ทำการอภิปรายกลุ่มร่วมกันได้เกิดความเห็นต่างขึ้นสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่คิดว่าจำเป็นต้องมีวุฒิสภาและไม่มีวุฒิสภา ซึ่งผมเป็นตัวแทนของฝ่ายที่เห็นด้วยกับการมีวุฒิสภาครับ
หากยังจำเป็นต้องมีวุฒิสภา ควรมีที่มาและอำนาจหน้าที่อย่างไร
ในส่วนของผมผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นที่ต้องมีวุฒิสภา ก็ควรที่จะปรับที่มาของวุฒิสภาให้มีความชอบธรรมมากขึ้น โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งโดยตรง หรือการเลือกตั้งทางอ้อมที่สามารถตรวจสอบได้ เพื่อให้วุฒิสภาเนี่ยมีความยึดโยงกับประชาชนมากกว่าเดิม ไม่ใช่สถาบันที่มาจากการแต่งตั้งเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาความไม่ชอบธรรมในระบบประชาธิปไตยได้ ส่วนในด้านอำนาจหน้าที่นะครับ วุฒิสภาเนี่ยควรทำหน้าที่เป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล รวมถึงตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ และติดตามการทำงานของสภาผู้แทนราษฎร ควรลดบทบาททางการเมืองบางประการ โดยเฉพาะอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพื่อให้วุฒิสภาทำหน้าที่ตรวจสอบได้อย่างแท้จริง โดยไม่เข้าไปมีบทบาททางการเมืองโดยตรงครับ
ครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันเป็นฝ่ายที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภาค่ะ
หากเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภา การมีสภาเดี่ยวในความเห็นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ
ประเทศไทยยังไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภา เพราะวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่กลับมีอำนาจทางการเมือง ทำให้ขาดความชอบธรรม และไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง อีกทั้งวุฒิสภายังไม่สามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่สอดคล้องกับประชาธิปไตย การใช้ระบบสภาเดี่ยวจึงเป็นทางเลือกที่ทำให้อำนาจทางการเมืองกลับมาอยู่กับประชาชน สมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งโดยตรง ทำให้การทำงานทางการเมืองรวดเร็ว ลดความซับซ้อน และช่วยประหยัดงบประมาณของรัฐ ระบบสภาเดี่ยว มีข้อจำกัดเนื่องจากอำนาจอาจกระจุก อยู่ที่เสียงข้างมาก จึงจำเป็นต้องมีระบบตรวจสอบที่เข้มแข็งจากองค์กรอิสระ ศาล ประชาชน เพื่อป้องกันการใช้อำนาจเกินขอบเขตค่ะ
ครับ
รัฐธรรมนูญที่ดีถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตยต้องมีลักษณะอย่างไร 1. ควรมีข้อความที่ชัดเจนแน่นอน ไม่คลุมเครือ เพื่อให้การตีความและการบังคับใช้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ลดโอกาสที่ผู้มีอำนาจจะตีความกฎหมายไปในทางที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง 2. รัฐธรรมนูญที่ดีต้องมีการบัญญัติสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนไว้อย่างชัดเจน เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม และการมีส่วนร่วมทางการเมือง และสะท้อนหลักการสำคัญของประชาธิปไตยที่มองประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย 3. รัฐธรรมนูญต้องกำหนดโครงสร้างอำนาจรัฐไว้อย่างชัดเจน ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร เพื่อให้เกิดระบบการแบ่งแยกอำนาจและการถ่วงดุลอย่างเหมาะสม หากรัฐธรรมนูญไม่ครอบคลุม อาจทำให้เกิดช่องว่างในการใช้อำนาจหรือความไม่แน่นอนทางการเมือง 4. รัฐธรรมนูญไม่ควรยาวเกินไป เพราะเป็นกฎหมายหลักที่กำหนดกรอบของการปกครอง ไม่ควรที่จะลงรายละเอียดปลีกย่อย เพราะจะทำให้ขาดความยืดหยุ่น ไม่สามารถปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ และอาจทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องยาก 5. รัฐธรรมนูญต้องเปิดช่องทางให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมได้โดยสันติและเป็นระบบ เพื่อให้กติกาทางการเมืองสอดคล้องกับเจตจำนงของประชาชนและบริบทที่เปลี่ยนไป ขณะเดียวกัน กระบวนการแก้ไขต้องมีความรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแก้ไขโดยง่าย เพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว รัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหาร มีความแตกต่างจากรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตยอย่างไร รัฐธรรมนูญที่ได้มาจากการรัฐประหาร มาจากการใช้อำนาจในการยึดครอง มีส่วนร่วมของประชาชนน้อยหรือแทบที่จะไม่มีเลย ขาดความชอบธรรมจากประชาธิปไตย โครงสร้างของอำนาจเอื้อต่อผู้ที่ครองอำนาจ ส่วนรัฐธรรมนูญที่ได้มาจากประชาธิปไตย มาจากการเลือกเจตจำนงของประชาชนที่แท้จริง การมีส่วนร่วมของประชาชนเยอะ มีความชอบธรรมจากประชาธิปไตย อำนาจอยู่ภายใต้การคุ้มครองของประชาชน ตัวอย่างผลกระทบที่เกิดจากรัฐธรรมนูญทั้งสองลักษณะ ผลกระทบที่เกิดจากรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐประหาร การสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร มักออกแบบกลไกให้ผู้นำหรือกลุ่มอำนาจเดิมสามารถคงอำนาจทางการเมืองต่อไปได้ เช่น การแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือให้อำนาจพิเศษกับองค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ส่งผลให้ระบอบประชาธิปไตยไม่สมบูรณ์ และอำนาจอธิปไตยของประชาชนถูกลดทอน แม้จะมีการเลือกตั้ง แต่กติกาทางการเมืองอาจถูกออกแบบให้ไม่เป็นธรรม เช่น ระบบเลือกตั้งที่ซับซ้อน หรือการให้อำนาจองค์กรที่ไม่ได้มาจากประชาชนในการชี้ขาดทางการเมือง ทำให้เสียงของประชาชนไม่สามารถกำหนดทิศทางประเทศได้อย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญลักษณะนี้มักให้รัฐใช้อำนาจจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม หรือการตรวจสอบรัฐบาล โดยอ้างถึงความมั่นคง ส่งผลให้ประชาชนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น การตรวจสอบถ่วงดุลอ่อนแอ ทำให้การตรวจสอบรัฐบาลไม่เป็นอิสระ เกิดการใช้อำนาจโดยไม่ต้องรับผิดชอบ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการทุจริตคอร์รัปชัน ทางเศรษฐกิจและสังคม ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุน เศรษฐกิจชะลอตัว ขณะที่ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำและคุณภาพชีวิตที่แย่ลง ผลกระทบที่เกิดจากรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาธิปไตย ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย ในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม และการมีส่วนร่วมทางการเมือง ทำให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐได้ เกิดความเสมอภาคและความยุติธรรมทางกฎหมาย กฎหมายถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีฐานะ อำนาจ หรือสถานะใด ส่งผลให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นต่อระบบศาลและกระบวนการยุติธรรม การใช้อำนาจรัฐมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ โดยมีการกำหนดกลไกถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ รวมถึงองค์กรอิสระ ทำให้การบริหารประเทศเป็นไปอย่างรอบคอบ ลดการทุจริตและการใช้อำนาจโดยมิชอบ มีการส่งเสริมเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เมื่อการเมืองมีความเป็นธรรมและมั่นคง นักลงทุนและภาคธุรกิจเกิดความเชื่อมั่น นำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจ การจ้างงาน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว